สวัสดีจ้า วันนี้ สาวพรจะพาไปชม การ์เด้น ที่ปลูกผักที่ขาย ดอกไม้ พืชผักต่างๆจ้า เดินไป นี่ก็เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้าน เป็นตาลื่น ร่มรื่นมากเลยแถวนี้ มีต้นไม้ เยอะ มาถึงแล้วจ้า เปิดวันจันทร์ ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา วันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบโมงถึง หกโมงเย็นจ้า ไปชมกันจ้า Welcome in อียกคิดนะ ยินดีต้อนรับสู่ การ์เด้น มีปุ๋ย
กูกูบ่แม่น
มีดิน มีปุ๋ย ปุ๋ย ปุ๋ย
อีสานก็แม่น
ดินจ้า ดิน เนี่ยดิน ดินอย่างดี
เรื่องแล้วมันถือมันแพงเนาะ
เลยจ้า
โอ้ยนะ
เราจะไปชม ไปชมผักกัน โอ้ ดอกไม้สวยจังเลย มีแต่ดอกสวยๆ โอ้โห ว้าว ว้าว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  ว้าว สวยจังเลย ปืดปืดปัดปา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 ด สวยมากเลย ดอกอะไร ดอก ดอกอะไร ดอกอะไรก็ไม่รู้ ทำไมมันสวยจังเลย ว้าว สวยมากสวยมาก ว้าว คือสวยงามแท้นี่ อืม สีชมพู ชมพูอ่อนชมพูแก่ นี่จ้ะ ชื่อมัน สวยมาก สวยจริงๆอู้ นี่ดอกสีขาว นี่ดอกสีขาว สวยมาก ปาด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  สวยจริงๆ งามบะล่ำบะเหลือ อันนี้สี สีม่วง สีม่วง โอ้ยมีแต่ดอกงาม สวยมากเลย ป้า ต้นหนึ่งนี่ มีตั้งหลายดอก ดอก ป้า งามงาม ดู กระถางหนึ่งมีตั้งหลาย สองสี่หกเจ็ดแปด
อันนี้ก็ อันนี้ก็หลายหลาย
ป้า อืม ลายนั่นแหละแต่ปลูกแล้วบ่ขึ้น ไอ้ผักอีตู งามบล่ำเหลือ อืม ว้า งามคักงามแล งามคักงาม งามร่ำเหลือ ปาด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  งามคักคัก ปาด อันนี้ก็ดอก มีแต่ดอกไม้งามๆ งามมากเลย มะเขือเทศ คือต้นต้นมะอึนะเห็นบ่
โอ้ยมันคือสุดมันเป็น
บวบ บวบสุกินี นะสุกินีมันเป็นมะเออ
อืม ต้นละ ต้นละสองพันเจ็ด ต้นละเจ็ดร้อยแปดสิบ
<laughs> อันนี้ต้นหอม หอมซี ซีหอม ซีจีน หอมแพงแพง เก้าร้อยหกสิบเก้า
ปีกายเมียนแปดร้อยปีนี้เก้าร้อยหกเก้า
อันนี้ใบแมงลักอันนี้ เก้าร้อยหกสิบเก้า เก้าร้อยหกสิบเก้าเออ
มันต้นใหญ่ๆก็ซื้ออยู่ ซื้อไป
มันแก่แล้วได้นี่ แก่เกินแล้วนี่
ไปปลูกเป็นดอกมันบ่ใหญ่หรอก
ต้นมะเขือเทศ ฟักทอง ฟักทองอู้ฟักทอง ฟักทอง ต้นละสองพันเจ็ด ออกดอกแล้วนี่ออกดอกแล้ว โอ้ซื้อไปคุ้มเลยเนี่ยนี่ดอกหลายหลาย การ์เด้น พลังงานจากแสงอาทิตย์ ส่องลงมา